สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาสูตรหลักหน่วย เป็นสูตรใหม่นะครับพี่น้องสูตรใหม่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาอยู่ที่ประมาณ 12 งวดนะครับ 12 งวดนี่เขาก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ หลุดงวดที่ 6 นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ งวดที่ผลลัพธ์ออกที่ 06 นะครับ หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เขาก็เดินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็จะมาสะดุดเข้าหลักสิบนี้งวดหนึ่งนะครับ ที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ 20 นะครับ พี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ส่วนมากจะมาแต่หลักหน่วยนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เข้าแต่หลักหน่วยนะครับ เห็นไหมครับ มาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง ลองมาดูงวดแรกที่เขาเดินเข้ามานะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วสูตรนี้ก็จะได้แค่ 3 ตัวนะครับ มา 1 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับ ผมจะวางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ลองมาดูครับงวดแรกเขา การคิดคำนวณก็จะได้ 104 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 50 นะครับ เลข 0 ก็มาเข้าที่หลักหน่วย ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ แล้วถัดมาได้ 437 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่ 54 นะครับ เลข 4 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 2 นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ 326 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 32 นะครับ พี่น้อง เลข 2 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 3 แถมหลัก 10 มาด้วยนะครับ พี่น้องงวดนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ถัดมาได้ 326 เหมือนงวดที่ผ่านมาเลย ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกที่ 36 นะครับ งวดนี้ก็แถมหลักหน่วยมาด้วย แถมหลัก 10 มาด้วยนะครับ เลข3นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 4 นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้ 215 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 85 เลข 5 ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยภายในงวดนี้นะครับ พี่น้องผ่านเป็นงวดที่ 5 นะครับ แล้วงวดที่ 6 ได้ 548 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่ 06 นะครับ งวดนี้ถือว่าหลุดนะครับ ไม่มีเลข 0 และก็ไม่มีเลข 6 นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ก็พลาดไปนะครับ แล้วติดตามงวดถัดมานะครับ ได้ 760 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่ 87 นะครับ เลข 7 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 7 นะครับ พี่น้อง แล้วก็ถัดมาได้ 215 นะครับ ผลก็ออกที่ 20 นะครับ งวดนี้เลข 2 ก็มาเข้าที่หลัก 10 ภายในงวดนี้นะครับ หลุดเข้ามาหลัก 10 แล้วพี่น้องเห็นไหมครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 8 นะครับ ก็ยังผ่านนะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมางวดที่ 9 ได้ 760 นะครับเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 06 งวดนี้ก็แถมหลัก 10 มาด้วยนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เลข 0 นะครับ ออก 06 ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 9 นะครับ แล้วก็ถัดมา ได้215นะครับผลลัพธ์ก็ออกที่91นะครับเลข1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่10นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ผ่านเป็นงวดที่10นะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมาได้760ครับผลก็ออกที่26นะครับภายในงวดนี้นะครับผลกองสลากออกอยู่ที่26นะครับ2ตัวล่างเลข6ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับก็ถือว่าผ่านพี่น้องผ่านเป็นงวดที่11นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมางวดที่12แล้วนะครับ ได้659นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่50นะครับ เลข5ก็มาเข้าที่หลัก10ล่างนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่12นะครับ แล้วงวดที่13ที่ผ่านมานี้เองนะครับพี่น้อง งวดที่13ที่ผ่านมานี้เองนะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้871นะครับได้871ผลลัพธ์2ตัวล่างบานออกอะไรนะครับงวดที่ผ่านมา63ใช่ไหมครับได้63ใช่ไหมครับ63ตามสูตรคิดคำนวณแล้วไม่มี6และก็ไม่มี3นะครับพี่น้องเห็นไหมครับได้871นะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่63งวดนี้ก็พลาดไปนะครับสูตรนี้นะครับเขาก็พลาดไปนะครับ พลาดนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับแล้วงวดที่14นะครับมาติดตามกันดูครับว่างวดที่14เขาจะกลับ มาเดินต่ออีกหรือเปล่านะครับเหมือนงวดที่ นะครับเหมือนงวดที่6ใช่ไหมครับ เขาหลุดเลยนะครับหลุดหลังจากนั้นเขาก็เดินต่อมายาวเลย6งวดนะครับเดินมา6งวดแล้วก็งวดนี้ก็หลุดนะครับงวดที่ผ่านมานี้นะครับที่ผลลัพธ์2ตัวล่างบานออกอยู่ที่63นะครับหลุดไปนะครับแล้วงวดที่14นะครับจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องเห็นไหมครับเขาเข้ามายาวเขาก็มีโอกาสหลุดได้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ เข้ามาแบบระยะยาวก็มีโอกาสหลุดได้บ้างนะครับ หลุดแล้วก็เขาก็มีโอกาส เดินเข้ามาต่อนะครับพี่น้อง นะครับ เขาก็มีสิทธิ์หรือว่ามีโอกาสเดินเข้ามาต่อนะครับเรามาลุ้นกันครับว่างวดที่14นี้เขาจะเดินเข้ามาต่อหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันเลยผมจะใช้ตำแหน่งอะไรมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับเพื่อมาเป็นแนวทางนะครับ มาลุ้นกันเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ งวดที่ผ่านมาออกเลยนะครับผลลัพธ์ออกอยู่ที่63นะครับเห็นไหมครับ ตามสูตรได้871นะครับก็ถือว่าพลาดไปพี่น้อง สูตร พลาดไปนะครับ เราก็มาติดตามงวดถัดมานะครับติดตาม งวดที่จะถึงนี้นะครับผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับพี่น้อง รางวัลที่1นะครับพี่น้อง994แล้วก็865นะครับพี่น้อง 9 9 4 แล้วก็8 6 แล้วก็5นะครับพี่น้อง แล้วก็ใช้เด่นนะครับเด่น3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับพี่น้อง เด่น3ตัวหน้าครั้งที่2ก็คือตัวนี้นะครับ2 4 7นะครับพี่น้อง2 4แล้วก็7นะครับ แล้วก็ใช้เลขท้าย3ตัวนะครับครั้งที่2นะครับอันนี้เป็นครั้งที่1นะครับเลขท้าย2 2 3ตัวนะครับครั้งที่1และครั้งที่2ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง เลขท้ายทั้งหมดทั้งมวลเลขหน้าก็มี2ครั้งนะครับเลขท้ายก็มี2ครั้งนะครับ2รางวัลนะครับเลขหน้าก็มี2รางวัลนะครับผมจะใช้รางวัลตัวนี้นะครับ เลขท้ายครั้งที่2ก็คือ989นะครับพี่น้อง9 8แล้วก็9นะครับมา ผมก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับ คิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับ ไปไหนล่ะ จะใช้หลักแสนนะครับพี่น้องหลักแสนนะครับใช้หลักแสน นะครับ หลักแสนก็บวกกัน2ครั้งนะครับพี่น้องเห็นครับแล้วก็หลักสิบ เลขหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับบวกกันละ อย่างละ1ครั้งนะครับแล้วก็ใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เลขท้ายครั้งที่2บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกเลข2คงที่นะครับทุกครั้งเลยนะครับเห็นไหมครับ ทุกครั้งเลยนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งก็ได้2 9 18ก็ใช้เลข8ก็คือเลข หลักหน่วยนะครับ อันนี้ก็หลักหน่วยนะครับพี่น้องหลักหน่วย ท้ายครั้งที่2ก็บวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข9 2 9 18ก็ใช้เลข8นะครับ เป็นหลักหน่วยมาเป็นตัวบวกนะครับพี่น้อง มาคิดคำนวณพร้อมเลยครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับได้3ตัวนะครับสูตรนี้นะครับ8บวก4นะครับ8บวก4ก็ได้12ใช่ไหมครับ12ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข2นะครับ2บวก7ก็ได้9นะครับ9บวก8นะ9บวก8ก็ได้17นะครับพี่น้อง ก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลข7 7บวก2คงที่ ก็จะได้9นะครับพี่น้องได้เด่นเลข9เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับพี่น้อง มาทวนกันอีกรอบหนึ่งพี่น้อง หลักแสนบวกกัน2ครั้งก็คือเลข9นะครับ2 9 18ก็ นำเลข8มานะครับ8บวก4ก็ได้12นะครับก็นำเลข2มา2บวก7ก็ได้9นะครับ9บวก8ก็ได้17นะครับก็ใช้ หลักหน่วยก็คือเลข7นะครับ7บวก2ก็ได้เลข9นะครับได้แล้วนะครับ ก็ได้เลข9นะครับ9บวก9คงที่แล้วครับ9บวก9คงที่ก็จะได้เลข8นะครับลงท้ายด้วยเลข8นะครับเป็นหลักหน่วยนะครับ แล้วก็8บวก4คงที่นะครับ8บวก4คงที่ก็ได้12ก็ใช้เลข2นะครับเป็นตัวเด่นตัวที่3นะครับเห็นไหมครับ ได้แล้วพี่น้อง พี่น้องจะชอบตัวไหนล่ะ9 8 2นะครับผมก็จะมาวางไว้ ฝั่งนี้ให้นะครับเห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ9 8 2นะครับ9 8แล้วก็2นะครับ พี่น้องจะชอบตัวไหนล่ะครับพี่น้องเห็นไหมครับ จะมาตัวไหนกันล่ะครับพี่น้องระหว่างเลข9เลข8แล้วก็เลข2นะครับ งวดที่ผ่านมาเขาก็หลุดนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาผลลัพธ์ออกอยู่ที่63เขาก็หลุดนะครับแล้วงวดที่14นี้เขาจะเดินกลับเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับพี่น้องชอบตัวไหนครับ เม้นมาบอกผมด้วยนะครับพี่น้องเม้นมาบอกผมด้วยนะครับระหว่าง9 8 2นะครับ จะมาตัวไหนหรือว่าพี่น้องชอบตัวไหนกันนะครับเม้นมาบอกให้ผมด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล14งวดนะครับ14งวดเขาก็หลุดไป2งวดนะครับ งวดที่6แล้วก็งวดที่13ที่ผ่านมานี้เองนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมานี้เองนะครับพี่น้องผลลัพธ์ออก63นะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดแล้วก็วิธีคำนวณเหมือนช่องไทยพารวยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็น กำลังใจทางช่องไทยพารวยนะครับ ท่านไหนที่ได้แชร์ออกไปก็ขอให้ถูกรางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่ารางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะครับจะถูกมากถูกน้อยก็ขอให้ถูกทุกๆงวดนะครับพี่น้องที่ได้แชร์ออกไปนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องไทยพารวยใหม่นะครับ ยังไม่เคยกดติดตามก็อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับแจ้งเตือนไปหากันก็ ไปถึง บ้านหรือว่าไปถึงมือพี่น้องเลยนะครับพี่น้องเพื่อ กดโทรศัพท์ปิดเปิดดูนะครับก็จะแจ้งเตือนไปหากันเลยนะครับพี่น้อง ถ้าได้กดติดตามกันไว้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่มานี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกัน ทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมช่องไทย พารวยนะครับลากันไปก่อนนะครับ